ร้อนแค่ไหนก็ไหวอยู่ อันนี้ไม่ใช่ไดร์เป่าผมนะครับ อันนี้เป็นพัดลมพกพาแบบมือถือของแบรนด์ GOOJODOQ
เปิดกล่องออกมาก็จะมีคู่มือการใช้งานจะอ่านหรือว่าไม่อ่านก็ได้ขี้เกียจอ่านก็ดูในคลิปนี้เดี๋ยวจะอธิบายฟังก์ชันการใช้งานไว้ให้ทั้งหมด
ถ้า
สายชาร์จที่ให้มาก็จะเป็น Type C แล้วก็เขาจะแถมสายคล้องมือมาให้ด้วย
น้ำหนักเบาขนาดกระทัดรัดพกพาง่ายแล้วก็วัสดุเนี่ยเกินราคาเลยทีเดียว ลมแรงสามารถปรับระดับแรงลมได้ถึง หนึ่งร้อย ระดับ หน้าจอตัวนี้เป็นระบบดิจิตอลทั้งหมด ปุ่มเปิดปิดและก็ช่องเสียบชาร์จ Type C จะอยู่ด้านหลังตรงนี้ เมื่อเปิดสวิตช์หน้าจอก็จะโชว์เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ และก็จะมีปุ่มบวกลบ เพิ่มลดระดับของแรงลมตรงนี้ แรงลมตัวนี้สามารถปรับได้ถึง หนึ่งร้อย ระดับ วิธีการเพิ่มและลดแรงลมนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบ แบบแรกนะครับ เมื่อเรากดปุ่มค้างไว้ แรงลมก็จะเพิ่มขึ้นทีละระดับ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดแล้วปล่อยเนี่ย แรงลมจะเพิ่มและลดครั้งละ ยี่สิบ ระดับ แบตเตอรี่เขาให้มาแบบจุกๆ สี่พัน มิลลิแอมป์เปิดที่แรงลมสูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ได้ สอง ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าเปิดที่แรงลมปกติเนี้ยจะอยู่ได้ถึง สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว แนะนำให้เปิดที่แรงลม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ เพราะว่าเป็นแรงลมที่ปกติไม่เบาแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป จะได้ใช้ได้นานๆหลายชั่วโมง และที่สำคัญของแบรนด์ GOOJODOQ นี้นะฮะ เขารับประกัน หนึ่ง ปี ใครที่กำลังอยากได้พัดลมมือถือแบบพกพาที่ลมแรง วัสดุดีคุณภาพดีแนะนำของแบรนด์ GOOJODOQ นี้เลยนะครับ จุ๊บทิ้งพิกัดไว้ให้มุมซ้ายล่างที่เดิมนะ